สวัสดีค่ะ มาอีกแล้ว ที่เก่าที่เดิม มุมเดิมนี่แหละ มื้อนี้มีแดดออกอากาศแบบร้อนอบอ้าว ร้อนร้อนมากๆได้ยินข่าวว่าจะเป็นร้อนส่งท้ายของซัมเมอร์ปีนี้มื้อนี้จะพาไปอัปเดต อัปเดตสีของเชอรี่ เชอรี่ที่ออกสีออกแดงๆแล้ว แดงเข้มแดงดำแดงแบบใดแล้วอีหยังประมาณนี้ ฤกษ์งามยามดี มีโอกาสจะพาไปชมไปรีวิว <laughs> สวนสวนเชอรี่ ข้อยก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะ มันมีต้นเดียวบ่ได้มีเป็นสวนบ่ได้ปลูกเป็นสวนบ่ได้ปลูกแบบ อ่า ส่งออก <laughs> ผู้ตัดจับผิดก็ได้ตัดจับผิดมีต้นเดียวค่ะ เชอรี่หลังบ้านปลูกเป็น ปลูกไว้กินหรือว่าปลูกเป็นไม้ดอกไม้ประดับก็สวยงามเพราะว่าอ่าหน่วยที่เขาออกมาผลของเขาออกมามันสีแดงฉ่ำแบบสวยสวยมากๆ เป็นเหมาะเหมาะมากๆเลยสำหรับไอ้เป็นไม้ประดับถ้าผู้เพิ่นบ่มักกินเนาะเพิ่นก็ปลูกไว้สวยงาม ประดับบ้านอีหยังประมาณเนี้ยมื้อนี้มีแดดออกพร้อม กันกันหน้าแลหน้าดำ <laughs> วันนี้เป็นสาวชาวสวนนะคะวันนี้เป็นสวนสวนแบบอ่าสวนเชอรี่ <laughs> จะพาไปอัปเดต ไปเบิ่งว่าสีเขาโอเคไป ไปสละเอาคือตัด คือตัด ตัดความงามไปจั่งซั้นสิพาไปเบิ่งว่าสีเขาโอเคไปพอได้กินพอได้ไอ้นี่ไปประมาณนี้เนาะไปเบิ่งอ่าต้นเชอรี่ ลูกเชอรี่ต้นนี้เนาะอยู่หลังบ้านมีต้นเดียวนั่นแหละบ่ได้มีเป็นสวนเป็นไร่หรอก ไปเบิ่งสีว่ามันฮอดเป็นตาพอได้กินไปสีเป็นตาอ่าได้ชิมความหวานความแซ่บหวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานอีหยังประมาณนี้บ่ไปชมกันค่ะว่าต้นเชอรี่สีมันออกเปลี่ยนแปลงยังไง หรือว่าสีมันใกล้สิได้แซ่บไปไปชมกันค่ะ มาอัปเดตความฉ่ำของลูกเชอรี่ เชอรี่ปลูกไว้กินค่ะไม่ได้ปลูกเป็นสวนปลูกต้นเดียวมีอยู่ต้นเดียว <laughs> บ่ถึงเชอรี่นะ บางคนมันก็บ่กินคือว่าแหละ ปลูกแบบเป็นเป็นไม้ประดับก็ได้นะ เพราะว่าลูกเขาสวยนะ ลูกสวยลูกลูกแบบแจ่มเลยอ่ะ สีแบบ เนี่ยสีเริ่มฉ่ำแล้วอ่ะ เริ่มสิออกรสหวาน สีอย่างแจ่มแล้วอ่ะฉ่ำฉ่ำดกอยู่นะเนี่ย อันนี้คือแบบจั่งใดล่ะ นกอะ <laughs> กินทันมันบ่ นกหลาย นกกาอิหยังจ้ะ เยอะมาก ตอนแลงๆนะยามมื้อเช้าจั่งซี้โอ๊ย เหลือ เหลือ เหลือนกเหลือกา เหลือปากนกปากกาจั่งฮอดปากคนประมาณนี้ แต่ส่วนมากก็บ่ค่อยกินกันดอก ปลูกแบบปลูกเป็นไม้ประดับซะมากกว่า เวลากินก็โน่นแหละห้าง <laughs> เวลากินก็ย่างเข้าห้าง ประมาณนี้ไหม เหมือนบ้านเราไหม เวลาจะกินย่างเข้าห้าง ก็ถือว่าดกอยู่นะ ดกอยู่ ดก ดกเยอะเลยแหละ ดกมากๆเลยแหละ แต่ยังเหลือ เหลือหลายอยู่ สีเริ่มฉ่ำๆแล้ว ลูกเชอรี่ค่ะ เชอรี่ เชอรี่เด้อ <laughs> ข้อยก็คือบอกตลอดเลยนะ มันคือลูกอะไรคะ มันคือลูกเชอรี่ค่ะ <laughs> เป็นผลไม้ตามฤดูกาล เป็นผลไม้แบบ เป็นผลไม้แบบบ้านๆ คือบ้านเราแหละ มะยม มะขาม มะเฟือง มะไฟ ประมาณนี้แหละ เหมือนกัน พอถึงฤดูกาลเขาก็โผล่มาอัตโนมัติ เริ่ม เริ่มสีจะฉ่ำๆแล้ว ฉ่ำๆแล้วจะออกเปลี่ยนรสนะ จากสีแดงๆ สีแดงๆยังออกแบบเปรี้ยวๆ เปรี้ยวจี๊ดเลยอะ แต่ออกฉ่ำๆแล้วก็จะเริ่มมีรสมีชาติประมาณนี้ ต้นเดียวหลังบ้าน <laughs> ต้นเดียวหลังบ้าน ไม่ได้ปลูกเป็นสวนนะคะ ไม่ได้ปลูกเป็นสวน เชอรี่ฉ่ำๆ สีเริ่มจะ เริ่มจะเปลี่ยนสีแล้ว รสหวาน ออกหวานเปรี้ยวนิดๆ แต่ถ้าสีแดงแจ๊ดๆเนี่ยคือแบบเปรี้ยว เปรี้ยวปี๊ดเลยอะ แล้วแต่ผู้มักนะ ผู้บ่มักก็คือว่าแหละ